เหรียญคริปโตมีอยู่ สอง เหรียญที่พุ่งขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง เดือนมีเหรียญอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon เนื่องจากวันนี้เราได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับมันมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ Altcoin หรือเหรียญโปรเจกต์ Altcoin เนี่ยเหรียญหนึ่ง Altcoin นะครับ คือเหรียญที่โดดเด่นที่ชื่อว่า Constellation หรือ DAG นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม Open Source ที่อนุญาตให้ผู้ใช้เนี่ยสร้างบล็อกเชนสินทรัพย์ เกี่ยวกับคริปโตนะครับ และ DApp โดยราคาของ DAG เนี่ยพุ่งขึ้นกว่า สามร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมานะครับ จากราคาที่ ศูนย์จุดสี่สอง ดอลลาร์เนี่ยในวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ ก็ขึ้นไปสู่ระดับจุดสูงสุดที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์ ในวันที่ สิบ กรกฎาคมตามข้อมูลจาก CoinGecko สิ่งที่กระตุ้นนะครับทำให้เหรียญนี้เติบโตนะครับ เนื่องจากการเปิดเว็บเทรดแบบ Decentralized หรือที่เรียกว่า เอ เอ็ม เอ็ม นะครับ ที่มีชื่อว่า Elastic Exchange ซึ่งมันทำงานอยู่บนเครือข่ายของ Hypergraph และ Constellation โปรเจกต์ดังนะครับ กล่าวได้เพิ่มเติมพันธมิตรในระบบมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงยักษ์ แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่นะครับ อย่างเช่น Amazon Web แล้วก็ Service นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Amazon Web Service เอ ดับเบิลยู เอส Chainlink และเว็บเทรดอย่าง KuCoin นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไร สองเหรียญนี้ก็ยังมีความผันผวนอยู่เหมือนกัน สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมชอบในคอนเทนต์นี้หรือไม่ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ หรือว่าชอบมีความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับสองเหรียญนี้ยังไง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ทุก วันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นกดปุ่มติดตามนะครับ เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะไลน์กลุ่มนะครับ เราชื่อ Cryptocurrency Community ตอนนี้มี สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเต็มแล้ว ห้าร้อย Member กลุ่มที่สอง สิบ Member นะครับ เราก็หวังว่าจะขยาย Member ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถเข้าถึง Cryptocurrency ได้มากขึ้นโดยการ ทำ Community ด้วยกันนะครับ พูดคุยด้วยกัน ในนั้นก็จะมีข่าวสารการเทรดรายวันนะครับ รวมถึง เรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับ Cryptocurrency ความรู้ Cryptocurrency เบื้องต้น ฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะเข้ากลุ่มให้ทักมาที่ Facebook นะครับ เพราะทักใน Youtube บางที ผมไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่เห็นนะครับ บางทีเพราะว่าการ ทักมาใน YouTube เนี่ยบางทีมันไม่ได้อัปเดตนะครับ มันมีคนที่เข้ามานะครับคอมเมนต์เยอะมากๆนะในช่วงนี้นะครับ บางทีผมก็อาจจะไม่เห็นสิ่งที่ท่านขอลิงก์มานะครับลิงก์กลุ่มงั้นแนะนำว่าให้เข้าไปทักใน Facebook นะครับแล้วก็ผมจะส่งลิงก์กลุ่มให้ เพราะลิงก์กลุ่มเนี่ยจะมีการอัปเดตแบบรายชั่วโมงเลยนะครับ จะมีการเปลี่ยน ยู อาร์ แอล หรือลิงก์เนี่ยตลอดนะครับ ทุกชั่วโมงเลย แนะนำว่าให้ทักมาที่ Facebook นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอทุกท่านที่จะช่วยกันนะครับในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกัน และผมเชื่อว่าช่องเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ ขอนะครับตอนนี้ แปดพัน sub แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และสุดท้ายนะครับ วันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านมากเลย เราก็หวังว่าพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon เพราะเราติดตามข่าวสารที่จะทำให้พอร์ตของท่านไป moon ด้วยกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ